วันนี้มาชมเหรียญทำน้ำมนต์ของวัดท่าซุงกันนะคะ นี้เป็นเหรียญทำน้ำมนต์เนื้อว่านค่ะ หลวงพ่ออนันต์นะคะ เป็นผู้จัดสร้าง ไม่ไม่ทันสมัยหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ แต่ว่าวัตถุมงคลที่จัดสร้างจากวัดท่าซุงนั้น ท่านนิมนต์บารมีของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระธรรมพระอริยสงฆ์ทุกพระองค์ พรหมเทวดาทุกชั้น มาช่วยปลุกเสกอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆ เหรียญทำน้ำมนต์รุ่นที่หลวงพ่อฤาษีท่านปลุกเสกนั้นตอนนี้ราคาสูงมาก หลายหมื่นนะคะเพื่อนๆ และถ้าหากว่าเราไปเช่าบูชามาจากทางเซียนพระ เราก็ดูไม่เป็นแล้วก็ไม่ทราบว่าเป็นของแท้หรือเปล่าด้วย สู้เราไปบูชาเหรียญทำน้ำมนต์ที่รุ่นหลังๆที่ทางวัดจัดสร้างขึ้นมา อย่างน้อยเราก็ได้ของแท้นะเพื่อนๆ ยิ่งช่วงนี้ถ้าเพื่อนๆติดตามข่าวนะคะ ความตึงเครียดระหว่างชาติมหาอำนาจทั้งอเมริกาทั้งจีน ก็มีความขัดแย้งสูงนะ ทางด้านเศรษฐกิจ แล้วอาจจะนำมาซึ่งสงครามโลก สงครามใหญ่ครั้งที่สามก็ได้นะคะ ถ้าหากว่าเกิดขึ้นมาเนี่ย จะอันตรายเป็นอย่างยิ่งเลย เพราะตอนนี้แต่ละประเทศก็สะสมอาวุธเคมี อาวุธชีวภาพ นิวเคลียร์มากมายนะคะเพื่อนๆ ถ้าหากว่ายิงนิวเคลียร์ขึ้นมานะ อากาศอาจจะเป็นพิษมาก ฝนที่ตกลงมาหรือแม้แต่น้ำในบ่อในสระเนี่ยก็จะใช้ไม่ได้นะคะเพื่อนๆ ทางหลวงพ่อพระคุณเจ้า ท่านก็เลยเมตตาได้จัดทำเหรียญทำน้ำมนต์นี้ขึ้นมา เราสามารถที่จะนำเหรียญนี้อธิษฐานขอบารมีของพระพุทธเจ้า พระธรรม พระอริยสงฆ์ทุกพระองค์ พรหมเทวดาทุกชั้น ให้ช่วยให้น้ำที่เราดื่มเข้าไปนั้นปลอดภัยจากสารเคมี ให้ช่วยรักษาโรคภัยไข้เจ็บให้เราด้วยก็ได้นะคะ เนี้ยบูชามาจากทางวัดนะคะ เพื่อนๆ ทางวัดก็จะมีแบบใส่กรอบอย่างเงี้ยมาให้เราเลย ก็มีนะคะ อันเนี้ยราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท แต่ถ้าหากว่าไม่ใส่กรอบอย่างนี้ก็หนึ่งร้อยบาท แต่กรอบอันเนี้ยไม่สามารถที่จะกันน้ำได้นะคะ เพื่อนๆ ได้ลองเอา เอาไปแช่ในถังน้ำดื่ม ถังน้ำฝนแล้วปรากฏว่าน้ำเข้าได้นะคะ เป็นการเลี่ยมกรอบแบบ พลาสติกธรรมดานี่เองอะค่ะเพื่อนๆทั้ง เพื่อนๆต้องถ้าจะใช้ใส่เข้าไปทั้งทั้งพระนี่ใส่เข้าไปทั้งองค์เพื่อนๆต้องไปเลี่ยมใหม่นะคะ ซื้อแบบที่ไม่ต้องเลี่ยมก็ได้ค่ะแล้วไปที่ร้านเลี่ยมกรอบใหม่จะจะทนจะน้ำจะไม่เข้าค่ะเพื่อนๆนี่ก็เป็นทางเลือกนะคะเพื่อนๆเพราะว่าต่อไปอ่ะ โลกของเราอ่ะ ก็จะประสบกับ เหตุการณ์ซึ่งซึ่งหลวงพ่อฤาษีท่านก็ได้เคยกล่าวถึงเหมือนกันนะคะว่าใน สงครามใหญ่ข้างหน้าก็อาจจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นได้ก็เตรียม ซื้อหามาเก็บไว้ก่อนก็ได้ค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ